ขณะนี้ คณะสงฆ์ได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ลำดับจากนี้ไปจะเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ ลำดับจากนี้ไป จะเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพพบุรุษ ย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่พระผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะทั้งห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละและให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทุกท่านครับบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
สำหรับผู้แทนนำกล่าว ภาษาบาลี และภาษาไทยในวันนี้คือ กัลยาณมิตรปัทมา แสงทักษิณ ขอเรียนเชิญครับ
หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับจากนี้ไป ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ณโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญครับ สาธุ
วันนี้ วันพุธที่สิบกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีท่านฐานบดี คือกัลยาณมิตรปัทมาแสงทักษิณ ได้มีกุศลจิตศรัทธา น้อมนำภัตตาหารเช้า มาถวายเป็นสังฆทาน แด่พระภิกษุสามเณร ณศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จแห่งนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อัปปมาเทนะมัคควา เทวานังเสฏฐตังคโต อัปปมาทังปัสสันติ หิตวายาติสุเมทโส ท้าวมัคควะ ถึงความเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพพยดาทั้งหลาย เพราะความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท และติเตียนความประมาททุกเมื่อ พระพุทธดำรัสนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสปรารภ ถึงภพในอดีตของท้าวสักกะที่เกิดเป็นมัคคมานพ ได้ตั้งใจประกอบกรรมดีเพื่อสร้างหนทางไปสวรรค์ให้แก่ตน ด้วยการทำถนนหนทางให้เรียบปราศจากฝุ่น เพื่อให้ผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมา มีความสุขสะดวกสบาย ต่อมาก็มีผู้มาร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ทีละคนทีละคนอีกสามสิบสองคน รวมกับมัคคมานพเป็นสามสิบสามคน ต่อมาทั้งสามสิบสามคนถูกผู้ใหญ่บ้านอิจฉาและไปทูลฟ้องพระราชา ใส่ร้ายป้ายสีว่าท่านเป็นโจร ส่วนพระราชาก็เชื่อผู้ใหญ่บ้าน ยังไม่ทันสอบสวนก็สั่งประหารชีวิตทั้งสามสิบสามคน ด้วยวิธีการให้ช้างเหยียบ แต่ช้างก็ไม่ยอมเหยียบ เพราะมัคคมานพกับพวก ไม่ยอมให้ความโกรธเข้ามาครอบงำจิตใจ มีแต่แผ่เมตตาให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระราชา ผู้ใหญ่บ้าน หรือช้างซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระราชาทราบดังนั้นจึงมีรับสั่งให้มีการสอบสวน เมื่อทราบว่าทั้งสามสิบสามคนบริสุทธิ์ ก็ละอายพระทัย จึงมอบช้างเชือกนั้นให้กับมัคคมานพกับพวก และมีรับสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านกับบุตรภรรยาเป็นทาสของมัคคมานพ เมื่อทั้งหมด พ้นจากมรณะภัยมาได้ ก็ยิ่งทำความดีเพิ่มขึ้นอีก โดยการสร้างศาลาที่พักตรงทางสี่แยก สำหรับเป็นที่พักของคนเดินทาง และยังอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ที่มาพักในศาลาแห่งนั้นอีกด้วย นอกจากนี้ มัคคมานพยังบำเพ็ญวัตบทเจ็ดประการเพื่อความเป็นท้าวสักกะ คือ หนึ่ง เป็นผู้เลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิต สอง เป็นผู้มีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต สาม เป็นผู้พูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิต สี่ เป็นผู้ไม่พูดส่อเสียดตลอดชีวิต ห้า มีจิตปราศจากมลทิน คือความตระหนี่ มีแต่ความยินดีในการสละ ยินดีในการทำทาน ขณะครอบครองเรือนอยู่ตลอดชีวิต หก เป็นผู้กล่าวคำสัตย์ตลอดชีวิต เจ็ด เป็นผู้ไม่โกรธตลอดชีวิต หรือหากมีความโกรธเกิดขึ้นก็พึงหักห้ามเสียเร็วพลัน ครั้นละโลกมัคคมานพกับสหายอีกสามสิบสองคน ก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โดยมัคคมานพเป็นท้าวสักกะผู้ปกครองสวรรค์ เมื่อมาถึงยุคพุทธกาลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ก็มีบทบาทอย่างมากในการดูแลคุ้มครองพระพุทธศาสนา และต่อมาก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์จนเป็นพระอริยบุคคล ชั้นโสดาบัน ที่มัคคมานพ เข้าถึงความเป็นท้าวสักกะ ก็เพราะความไม่ประมาทในการทำความดี ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่า ท้าวมัคควะถึงความเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพพยดาทั้งหลายเพราะความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท และติเตียนความประมาททุกเมื่อ ท่านทานบดี ที่ได้มาสร้างทานกุศลในครั้งนี้ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท นอกจากนี้ ยังได้บุญกุศลมากกว่ามัคคมานพในกาลก่อนมากนัก เพราะบุญญาเขตหรือเนื้อนาบุญของมัคคมานพในกาลนั้น คือคนเดินทาง ซึ่งมิอาจจะทราบได้ว่ามีศีลมากน้อยเพียงไหน แต่บุญญาเขตหรือเนื้อนาบุญของท่านทานบดีในครั้งนี้ คือพระภิกษุสามเณร ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ ที่ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนั้น จึงขอให้ท่านทานบดีได้ปลื้มปิติ ว่าเราได้ประพฤติอยู่ด้วยความไม่ประมาท ซึ่งเป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญอยู่ในกาลทุกเมื่อ คณะสงฆ์ จึงขออนุโมทนา ในบุญกุศล ที่ท่านฐานบดี ได้ทำไว้ดีแล้วในวันนี้ และที่จะทำต่อไป ในภายภาคเบื้องหน้า และพร้อมกันนี้ ก็จะได้อาราธนาบุญบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ สดจันทสโร พระผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และพระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น บารมีธรรม ของพระภิกษุสามเณรทุกรูปณศูนย์การศึกษา khaokaewsadetแห่งนี้ และบารมีธรรมของท่านทานบดี ขอบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมาประมวลรวมตัวกันเข้าด้วยกัน ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องและคุ้มครองรักษา ให้ท่านฐานบดี และญาติสนิทมิตรสหายรวมทั้งสัมพันธชน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใด อันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบไปด้วยกุศล ก็ขอให้สำเร็จสมดังความปรารถนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เข้าถึงฐานะของความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายตลอดไป ถึงคราวทำสมาธิเจริญภาวนา ก็ให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการ เทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพินติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สัพพพุทธานุภาเวนะ
สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโส
กาสาตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ให้สมดังความปรารถนา จงทุกประการเทอญ
สาธุ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศลที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญทุกคน